คุณผู้ชมคะไปติดตามปมช่องส่องผีค่ะสัปดาห์ที่แล้วก็โดนทัวร์ลงนะคะทั้งเรื่องของเงินบริจาคแล้วก็เรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์จนทางสองพิธีกรรวมไปถึงคุณบ๊วยเนี่ยต้องมาแถลงข่าวขอโทษประชาชนแต่ว่าไม่พบคุณเรนนี่ซึ่งเป็นจะเรียกว่าอะไรดีอะ
ครับ อา เหมือนเป็นไฮไลต์ของรายการเลยครับที่จะคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณ
หมอผี อย่างนั้นแหละค่ะ เธอไม่ได้ปรากฏตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะก็ไปทำบุญแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวแล้วนะคะโดยเจ้าตัวขอโทษพร้อมกับน้อมรับผิดแล้วก็จะปรับปรุงค่ะกรณีรายการช่องส่องผีที่ถูกกระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เรื่องปมไปถ่ายทำในวัดโบราณสถานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยังมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์รวมทั้งปมเงินบริจาคมากถึง25ล้านบาทซึ่งหลายๆคนอยากให้มาชี้แจงที่มาที่ไปนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณเรนนี่สุรประภาคำขจรแล้วก็เหล่าพิธีกรได้เดินทางไปทำบุญถวายเพลถวายเทียนพร้อมเงินผ้าป่าเกือบ4ล้านบาทเนื่องในวันเข้าพรรษาที่วัดแก้วฟ้าอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีก็มีแฟนคลับจำนวนมากนะคะเดินทางมาร่วมทำบุญแล้วก็ให้กำลังใจแน่นขนาดเลยทีเดียวทั้งนี้ก็ยังเป็นครั้งแรกที่คุณเรนนี่ยานทิพย์พิธีกรหลักที่อ้างว่าสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกหลังจากรายการจัดแถลงด่วนเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยคุณเรนนี่บอกว่าขอโทษที่ความเชื่อของตัวเองเนี่ยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็ทำให้เกิดความเห็นต่างซึ่งตนเองเอาจริงๆแล้วต้องการให้คนไทยรักกันนะเธอตอบแบบนี้นางงามมากเลยคุณเทคสำหรับวัดนี้นะคะก็เป็นที่รู้จักของแฟนรายการเนื่องจากเคยไปถ่ายทำแล้วก็นำเสนอว่าพบดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระยอดฟ้าหรือสมเด็จพระแก้วฟ้าพระราชโอรสของสมเด็จพระชัยราชาธิราชที่ถูกชิงราชสมบัติโดยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาธิราชนะคะซึ่งผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ก็มองว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยเชื่อมโยงกันเท่าไหร่เพราะนอกจากชื่อวัดที่คล้ายพระนามแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลใดๆเลยที่ระบุว่าวัดแล้วก็พระยอดฟ้าเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกันขณะเดียวกันค่ะเพจแหม่มโพธิ์ดำก็โพสต์ข้อความขึ้นมาว่าขอบคุณทีมช่องส่องผีที่ออกมาขอโทษสังคมแล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงคอนเทนต์และระมัดระวังข้อมูลที่จะนำเสนอในอนาคตด้วยทางเพจเอาจริงๆแล้วต้องการแค่นี้แหละทุกคนผิดพลาดกันได้ควีนเองก็เคยผิดพลาดเหมือนกันแต่ว่าผิดพลาดแล้วเนี่ยต้องแก้ไขเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งดีๆเห็นอยู่ว่ารายการเนี่ยพยายามสอนให้คนเกรงกลัวต่อบาปแล้วก็ชวนคนทำบุญจุดนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆในอนาคตก็อย่าสนุกเกินไปและระมัดระวังข้อเท็จจริงในเรื่องของประวัติศาสตร์เยอะๆและในเมื่อทางช่องออกมาขอโทษเพจก็เลยเปิดมาอีก1วันเพื่อช่วยเผยแพร่ข่าวนี้ให้ก็ไม่ผิดอะไรนะคะเป็นเรื่องของสังคมที่จะต้องช่วยกันตรวจสอบอะค่ะ
ครับ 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 ก็เรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะจบแล้วนะครับ
ค่ะ
จบด้วยดีด้วยนะฮะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ